สวัสดีนะทุกคน วันนี้ ซี อี โอ ไนล่าคือน่ารักมาก แล้วคุณเธอก็บอกด้วยนะว่า วันนี้หนูน่ารักนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าอยากจะไปทำงานกับคุณพ่อนะทุกคน เพราะว่าคุณพ่อวันนี้ไปที่ ดรีมเวิลด์ นะ มีถ่ายงานที่นั่นนะทุกคน แล้วจากคลิปนี้เราดูเหมือนว่าจะมีลูกค้าเข้านะ แต่ว่าน้องที่อยู่ในคลิปนะทุกคน เป็นคนที่บังเอิญเจอที่นั่น แล้วคุณเขาคงให้ลองทานวิตามินนะ แล้วแขกรับเชิญเป็นไอซ์ปรีชยานะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าจะถ่ายรายการอะไร ยังไงก็รอติดตามกันด้วย
สวัสดีครับ พี่ไอซ์เป็นไงบ้างวันนี้
สนุกมากเลยค่ะ
แล้วกินอะไรอยู่
ข้าวโพดค่ะข้าวโพดอบเนย
โอ้ตัว ตัวจริงสวยมาก ติดตามอยู่นะ เอฟ ซี จริงด้วยอ่ะ อะไรนะ อะไรนะ ตัว เอ ที เอ็ม
เอ ที เอ็ม
โอเคหมู ขอบคุณนะครับ ที่มาออกรายการนะครับ ขอบคุณครับ
แล้วตอนเย็นคุณเขามีเดินเล่นกับลูกสาวนะทุกคน แล้ววันนี้คือมุงมิงมาก
น้องเร็วๆ
มีปัญหาอะไรกันก็ไม่รู้นะสองพ่อลูก
โอ้โหค่อยๆค่อยๆเดิน โอ้โหดูดู แก่แล้วแก่แล้วใช่ไหม อืมอืมปากเค็มเลยอ่ะ ทำไมปากเค็มอ่ะ อืมปากเค็มมากทำไมอ่ะ อืมทำไมอ่ะ จะเข้าบ้านถูกไหม ประตูอยู่นี่ ไนล่าเข้าบ้านมา ไนล่าลูก ไนล่ามานี่เร็วพ่ออยู่นี่ เข้าทางนี้ประตูอยู่นี่ ประตูอยู่นี่ลูกมา ไนล่ามา ไนล่ามานี่เร็ว ประตูอยู่นี่ลูกมา แล้วหนูจะเดินอ้อมทำไมอะลูก ไนล่ามานี่เร็ว เข้ามา มา มา เร็วเร็ว ไนล่าประตูอยู่นี่ ทำไมหนูต้องเข้าประตูใหญ่อะ หนูเข้าประตูเล็กสิลูกอ่ะพ่อเข้าบ้านนะ อ่าลองดูสิเข้าบ้านจะรู้เรื่องไหม ไนล่า ไนล่า อ้าวไม่รู้เรื่อง โอ้ยตายแล้วไนล่า พ่ออยู่นี่ พ่ออยู่นี่ลูกล่ามา เฮ้ยไม่รู้เรื่องเหรอ ลูกปีนขึ้นมาเร็ว โอ้ย ต้องออกมารับโอเคไปเข้าบ้าน ไป ไป โอเค
ส่วนคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย